สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง เห็นสุดแนวนี่ก็สิฮู้นะครับ ว่าเฮ็ดเวียกครับ ฮอกกะสีข้าวแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้สี่โมงแลงครับ วันที่สิบห้า โอ้ยเมื่อย ฮอกกะแล้วตอนสี่โมงแลงพักชั่วโมงหนึ่งครับ พักตอนบ่าย พักตอนบ่ายโมงครับฮอดบ่ายสอง พักเซากินข้าวครับ ว่าสิคั่วปลาครับพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้คั่วซ้ำครับ ปลาข่อใหญ่ ก็เลยสิคั่ว <coughs> ผัดเต้าเจี้ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินไทยนะครับมื้อนี้ โอ้ย คันคายครับ เซามีแรงก่อนจักบาทว่าสิคั่วปลาครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งปลานะครับ โอ้ มีแต่เหือครับพี่น้อง เปิดพัดลมก่อนจักบาท อ้าวอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าดีที่ว่าในโรงสีมันมีพัดลมนะครับ มันก็เลยบ่ปานใดนะครับ แต่ว่าสิคันคายหน้าแหน่จักหน่อยครับตอนนี้ ว้าย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งปลาตัวใหญ่อะครับ สิคั่วแล้วก็สิผัดเต้าเจี้ยวนะครับ พี่น้องลางคนก็สิบ่เคยรู้จักนะครับ เอ้ย สิบ่เคยกินนะครับ ผมก็เคยผัดสองสามเทื่อแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกับว่าปลายังบ่ เอ้ย บักอื้อ มีแต่บักอื้อว่าสิเชื่อมไว้อยู่ โอ้ ยังยังอยู่ครับ พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ เมื่อวานว่าสิป่นนั่นล่ะ ก็เลยป่นปลาดุกครับ แดดแดดครับพี่น้อง เฮ้ย เซามีแรงก่อนจักบาทครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิไปเฮ็ดแนวกินนะครับ ก่อนสิค่ำครับ สิมาเก็บในผักไทรอะครับ หรือว่ามะระขี้นกนะครับ พอดีว่าปีใหม่อยากได้นะครับ สิเก็บไว้ให้ปีใหม่นะครับ เพื่อเมื่อใดได้ข้ามไปนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ หน่วยสุกมันครับ เดี๋ยวเอาให้มันแตกแล้วก็สิเอาไปตากแห้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มีแต่หน่วยสุกครับ ไปอันนี้ไว้ให้มันแตกนะครับ นี่ครับมันสิแตกแบบนี้ล่ะครับ ที่แห้งเอาในมันไว้จะปลูกครับ หลายอยู่ครับ พอดีปีใหม่เพิ่นว่าอยากได้นะครับ นี่ครับพี่น้อง แบบหลายอยู่กกบักนาว พู้นน่ะ แบบหลายครับพี่น้อง เอาไปปลูกนะครับ นี่ครับ หน่วยแก่แก่มัน สิเอาไปตากแดดไว้เอาในมันน่ะครับ นี่มันหล่นเบิดแล้วครับในมัน อืมครับ พี่น้องเบิ่ง น่ะ แบบหลายครับ ยอดมันก็งามครับ ยอดมันกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับ นี่ครับอยู่ใต้กกบักนาวก็มี บ่อึด แบบหลายครับมันหล่น นี่ในมันสิเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ แตกโลนถิ้มเบิดอะ พู้นน่ะครับ ให้มันแตกเองจั่งเอาไปตากบ่
ไปตากไปเกิดปลูกดิบๆมันยังเกิดดี ไว้ดิบๆเห็นว่ากูไปหยอดลงหันก็เกิดละ กูไปบีบลงก็เกิดโลด นี่ยังยึดตั้งลูกเหนียวได้นี่ทั้งลูกนี่เห็นบ่ นี่นั่งนั่นมันคือสุดนั่น เอาไปบีบดิบๆเกิดโลด
เรียบหลายครับพี่น้อง อืม ก็แล้วสิเอาอยู่ทาง ทางสิออกหลายนะ
อืม
โลนลงเบิดแล้ว พู้นน่ะ เปื่อยลงเบิด ปีหน้ามันสิอันนี้บ่
ที่หลายแห่งที่หลายแล้ว
แฮ่งสิหลาย บ่ได้ปลูกดอก มันก็ขึ้นเองครับพี่น้อง
นั่นน่ะอืม อืม นั่นที่ไปดีเผือก มันสิได้ดีเผือก
เห็นอยู่ทางสองหน่วย นี่ครับพี่น้องได้มาแล้วครับ ในมันแดงแดงครับพี่น้อง สิเอาให้มันแตกเบิดก่อนนะครับ เดี๋ยวสิเลือกไว้แล้วก็ไปตากแดดก่อนครับ แล้วสิเอาไปปีใหม่นะครับ พอดีเมื่อคืนปีใหม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้นะครับ นี่ครับปลาข่อที่เราคั่วแล้วครับพี่น้อง สิเอาคลุกแป้งทอดกรอบนะครับ แล้วก็สิดังไฟก่อนครับ สิทอดนะครับ ค่ำแล้วครับพี่น้อง โอ้ย บ้านเราทำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมดังไฟเฮ็ดแนวกินก่อนครับ พี่น้อง ปลานะครับ เราก็สิเอามาคลุกแป้งก่อนนะครับ ก่อนเอาลงกระทะนะครับ บ่ให้มันติดกระทะนะครับ
พูดแบบเดี๋ยวจะใส่
ทาง ไปทางหลังครับพี่
ไม่ใช่ก่ะ
ทางหลังครับพี่ เอาละครับพี่น้อง นี่ที่เราคลุกไว้นะครับ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับ เอาลงไปทอดเลยนะครับ ทอดจนให้มันเหลืองพู้นล่ะครับพี่น้อง อย่าเพิ่งไปพลิกมันนะครับ เดี๋ยวท่าเบิ่งตอนทอดแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง หั้นลืมถ่าย หั้นผมกลับมันบ่แตกนะครับ ผมใช้แป้งทอดกรอบนะครับพี่น้อง แป้งทอดกรอบเวลาเราทอดแล้วมันเหลืองเหลืองแหน่จักหน่อยแบบว่ายามเราเอาไป ไปผัด ไปผัดไอ้กับซอสน่ะครับ มันจั่งสิบ่ เนื้อปลามันจั่งสิบ่แตกนะครับ สวยงามเลยครับพี่น้อง เหลืองทองเลย อืม ไฟก็แรงแรงครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนทอดแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง น่ากินบ่ครับ ทอดแล้วแล้วนะครับ เหลืองครับ ไหม้แหน่นิดหนึ่งก็ช่างมันครับ บาดนี้สิมาผัดกันเลยครับพี่น้อง ตั้งกระทะครับ ตั้งน้ำมันครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ อุ้ย ลืมไปเก็บผักขึ้นฉ่าย คาวหนึ่งครับ ว่างหั้นไปเก็บผักขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง นี่ ผัด ผัดขิงก็สิบ่มีหยังหลายนะครับ มีขิง มีผักขึ้นฉ่าย แล้วก็ แล้วก็สิเฮ็ดน้ำซอสนะครับ ว่างหั้นตั้งกระเทียมเจียวไว้ โอ้ ลืมอีหลีครับ ตั้งกระเทียมเจียวไว้ก็ใส่นี่นะครับ เต้าเจี้ยวครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ก็น้ำเปล่านะครับ แบบว่าระวังกระเทียมกับเต้าเจี้ยวสิไหม้นะครับ บาดนี้ก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ อย่าใส่หลายเด้อครับพี่น้อง เต้าเจี้ยวมันเค็มอยู่แล้วครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ มันบ่ยากอะครับ มีแค่นี้ล่ะครับ ใส่น้ำตาลช้อน ช้อนหนึ่งครับ ผมตักบ่เต็มเนาะครับ จริงจริงมันมีซีอิ๊วขาวนำครับผม โอ๊ย มันมี อั่น น้ำมันหอยนำครับ น้ำมันหอยเบิด มันสิออกเค็มเค็มเต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็หวานหวาน นัวนัวครับ ครับ พอมันเดือดแล้วนะครับ เราปรุงว่าหั้นก็ใส่ ใส่ขิงลงไปครับ ใส่ขิงลงไปมันก็สิหอมเนาะครับทีนี้ บัดนี้ก็เอา เอาปลาลงไปคลุกนะครับ นี่ครับ ปลาลงไปคลุกน้ำซอสครับ อู้ ปลาเต้นออกจากกระทะซ้ำ บาดทีนี้ปลาเรามันสุกแล้วเนาะครับ ใบผักขึ้นฉ่ายเลยครับ ใบขึ้นฉ่ายเลยครับ ผัดพอให้มันยกครับ ผัดพอปลาเข้าน้ำซอสนะครับ อะ อะ คือ คืออาหารจีนอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> แซ่บเดะครับเมนูนี้ อาหารผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่ามัก ปลาเราก็สิบ่เละนะครับ เพราะว่าปลามันทอดสุกแล้ว แต่ว่าบ่ได้กรอบนะครับ สิเหลืองเหลืองพอกิน ผัดให้เข้าน้ำซอสก่อนจักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง ตาแซ่บบ่ครับ บ๊ะ เข้าท่าอยู่เดะ โอเคครับ เดี๋ยวผมสิผัดบักอึนะครับ เมนูต่อไปครับ อืม พี่น้อง ผมผัดแล้วนะครับ ทีนี้บักอึใกล้สุกแล้ว ผมสิตอกไข่ครับ เอาน้ำมันใส่จักหน่อยครับ โอ้ คือน้อยแท้ ว่างหั้นผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ใส่ไข่สามหน่วยครับ ให้ไข่มันเซ็ตตัวก่อนจั่งคนนะครับ พี่น้องไข่ก็เซ็ตตัวแล้วนะครับ สิคนเข้ากันกับบักอึนะครับทีนี้ น้ำมันแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวเติมน้ำจักหน่อยครับ เดี๋ยวสิปรุงรสนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ จักหน่อยครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ผงชูรสครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ส่ำนี้ก็แล้วล่ะครับ ผู้ลางคนมันก็สิใส่ใบผักโหระพานำนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ครับ ใส่เพื่อดับคาวกลิ่นไข่นะครับ นี่ก็สุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวแลงนำกันครับ มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ ปลาผัดขิงครับ ผัดเต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็ บักอึผัดไข่ครับ กับพริกน้ำปลาครับ มามาครับพี่น้อง คลิปนี้บ่ได้ถ่ายกินให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิยาว เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้าเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ